วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูขาหมูเยอรมันหรือว่าขาหมูทอดนะครับ ขั้นตอนแรกก็นำตัวขาหมูเนี่ยมาตัดคากิออกก่อนนะครับ ตัวนี้ผมจะใช้เฉพาะส่วนที่เป็นขาหมูเลยนะครับ จากนั้นก็นำมาล้างคราบเลือดออกให้สะอาดเลยนะครับ ขาหมูนี้ผมซื้อมาจากแมคโครราคาประมาณ 100 กว่าบาทนะครับ ไม่แพงเลย ล้างทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเช็ดให้แห้งเลยนะครับ จากนั้นก็นำแครอทมาปอกเปลือกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเตรียมไว้สำหรับต้มนะครับ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับ ตัวนี้จะใช้แค่ครึ่งลูกก็พอนะ นำมาหั่นเป็นชิ้นตามความชอบได้เลยนะครับ จากนั้นก็เปิดเตาตั้งหม้อใส่ตัวขาหมูที่เราล้างเนี่ยลงไปต้มได้เลยนะครับ ใส่แครอทแล้วก็หอมใหญ่ลงไปเพื่อเพิ่มความหวานนะครับ ตามด้วยรากผักชีแล้วก็เครื่องพะโล้นะครับ เราจะใช้วิธีการตุ๋นด้วยไฟกลางประมาณ 2 ชั่วโมงนะครับ ได้ที่แล้วก็นำมาพักไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้ส้อมจิ้มหนังจิ้มให้ถี่ยิบเลยนะครับ จากนั้นก็นำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้ขาหมูแห้งทิ้งไว้ 1 คืนนะครับ จากนั้นก็นำขาหมูมาจิ้มอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะนำไปเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันของเรานะครับ เราจะใช้อุณหภูมิในการทอด 180 องศา ใช้เวลา 20 นาทีนะครับผม ระหว่างรอเดี๋ยวเรามาเตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดกันครับ ใส่พริกกระเทียมลงไปตำให้ละเอียดเลยนะครับ ตามด้วยมะนาวนะครับ อันนี้ก็ปริมาณตามความชอบได้เลยครับ เขี่ยเม็ดออกด้วยนะครับ ตามด้วยน้ำปลา น้ำตาลปี๊บนะครับ จากนั้นก็บีบมะนาวที่เราหั่นไว้ลงไปคลุกเคล้าให้ส่วนผสมเข้ากันดีเลยนะครับ หลังจากครบเวลาแล้วเราก็มาดูขาหมูกันครับ ก็จะได้ขาหมูทอดออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับผม เมนูนี้ก็สามารถเอาไปทานเป็นกับแกล้ม หรือว่าเอาไปกินเป็นกับข้าวกับข้าวสวยร้อนๆก็เข้ากันครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำตามดูนะครับ